ดินการถอยในการออกอาวุธเนี่ยโอ้โดนกับปั้นโอ้ยครับโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาหล่นไปเลยครับ โอ้โห จังหวะรัวชุดนี้ของราซูลี่ครับ ลุกขึ้นมายังเมาอยู่ครับยังเมาอยู่ครับ ยังเมาอยู่ยังงงอยู่ครับนี่ก็มาทำไมครับเนี่ยโอ้
ก็เนี่ยครับยักยักษ์ใหญ่ๆแบบนี้อาวุธมันต้องหนักอยู่แล้วครับดูฮะ รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดฟื้นหรือยังครับโอ้โหหวดอีกทีหนึ่งต่อยหมัดตามครับหวดอีกที โอ้โหใหญ่แต่ว่ามีความคล่องตัวสูงมากนะครับราซูรี่ครับแล้วก็ดูหมัดอีกชุดหนึ่งโอ้โหหน้าเปิดหน้าเปิดหน้าหงายหน้าสะบัดครับ เอายังเมาอยู่เลยครับ
เหงื่อเหงื่อเหงื่อแต่ไม่ได้ออกนะครับโดนขวาก็โอ้โหแล้วก็หล่นลงไปครับ โอ้โหช้ากันหน่อยครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ยักษ์ยักษ์แต่คล่องเหลือเกินครับ อามันลาซูรี่ หมัดขวาเตะขวาครับ เกี่ยวได้เกี่ยวได้จะปักศอกครับ แล้วโดนกับปั้นซ้ายเนี่ยแกว่งครับแล้วก็มาโดนซ้ายอีกทีหนึ่งเอาขวาไม่เท่าไหร่แต่ว่าซ้ายนี่หนักครับ เนี่ยครับซ้ายปัก ซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับปลายคางครับกกหูก่อนแล้วก็ปลายคางครับ แล้วก็มาสุดท้ายที่ปลายคางอีกทีหนึ่งครับเนี่ยครับโอ้โหจังหวะเข้าเบรกดีมากและแม่นยำด้วยสิครับ แม่นยำฮะแม่นยำแม่นยำนี่ครับขวาขวาซ้ายขวาแล้วมายืนเปิดหน้ารับแล้วครับหน้าสะบัดเป็นลำตัดแม่ประยูนไปเลยครับนี่ครับกำปั้นขวาส่งท้าย โอ้โหกรรมการรับศีรษะได้ทันนะครับแต่ก็ยังหนักนะฮะ <laughs> ป๊าบเข้าให้ครับแต่ก็เจ้าตัวก็พยายามยั้งไว้อยู่ครับอ่ะพบกับมาครับ
Ladies and gentlemen, in round number one, we have a winner by technical knockout in the red corner, Amal Rasouli.